ยอดกระถิน ใหม่ๆสดจากต้นมาบาทที่นี่แซ่บนำกันเด้อฮะ มาอ่า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วๆน้องสากลเก่าเดิม Hi everyone, how everyone doing? เวลาโกโมตัส นิ่งหาวสมาลาคงหวยข้อง สุขเสมอมันเสมอมันคือไหม ความเก็บใหญ่ใด ความไข่ใหญ่มีเด้อ พี่น้องสุขสุขคนบ้านเฮาพอกันอีกแล้ว เสียงแจ้วแจ้วน้องสาริกาพลัดถิ่น จากดินแดนที่ราบสูง เมืองดอกคูณเสียงแค้น ดินแดนบ้านเกิด มาเจอเจรัดเซิร์ฟเวอร์อยู่อเมริกานี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีของกินแซ่บๆมาตอนพี่น้องคือเก่านี่เลยจ้า หอยนางรมใหม่ๆสดๆพร้อมด้วยเครื่องข้างเคียงกระถินริมรั้ว มีทั้งยอด มีทั้งเม็ดมานำน้ำจิ้มสูตรเด็ดสุดเด้อเบาหลายอย่าห่าง ก่อนจะ ขอจวดจัดฟาดบึ้มจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อืมคักเด้อ ฮอนทอมบับไปกันเลยจ้า มาพี่น้องเมืองน้ำจิ้มสูตรเด็ดสุดเด้อข้นๆขอนำสมุนไพร เพื่อสุขภาพบำรุงบำบัดได้ด้วยนะคะ ชื่นใจ หอม มาพี่น้องเอ้ยปูนะ หอยนางรมใหม่ๆสดๆบีบมะนาวตรวจ ไม่ต้องบีบหลายดอกพี่น้องเพราะว่าน้ำจิ้มมันก็เสด็จเสดอแล้ว อืม ปูนะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดเสด็จเสดอ เม็ดกระถินลงไป หอมเจียวเคียงข้างหยอดกระถิน ใหม่ๆสดจากต้นมาบาทที่นี่แซ่บนำกันเด้อฮะ ไปต่อเลยค่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดสุดเลย เม็ดกระถิน ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยไปพาฝนเก็บ ฝนกระตกว่าเศร้าบ่แน่ปลายฝนต้นหนาว พูนะกำลังเสียงฝนอยู่เก็บยอดกระถินมาฝ่าๆพี่น้องเอ้ย พอได้กิน มา อ่า อืม แซ่บ ไปต่อ อืม หวานจ่วย สุดยอดเลยค่ะ มา อืม หวาน เผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บพี่น้องเอ้ย มา มา อืม เข้าปากหลุมบ่พี่น้องหน่วยบักใหญ่ มา อืม อืม เอิ่มปากเอิ่มคำ ครับครับ หยุดไม่ได้ไปต่อเลยค่ะ มา ฮะ อืม อืม แซ่บ ยาว มา อืม ยาวเลย มา อืม ของเพชรของแซ่บ หวานช่วย มาไป อืม หวานจ่วยแซ่บเวอร์ สุดยอดเลยค่ะ เทิงเผ็ดเทิงแสบคุณผู้ชมหยดสุดท้าย ในที่สุด I kill it คุณผู้ชม โอเคนะคะ คุณผู้ชม พาคุณผู้ชมมากินหอยนางรมใหม่ๆ สดๆแซ่บๆไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณหลายๆ ในมาไล่นำใจทุก love ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ I would like to say thank you for all your support. Thank you for watching. อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนาน คิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง หวังสิ่งใดขอให้ได้ดังหวัง อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุขก่อนห่าง อย่าพร่างก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี น้องสาคนนี้บ่แม่นเศรษฐี แต่เป็นคนดีมีน้ำใจ รับไมตรีดวงใจน้อยๆ น้องสา ไปในอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ รับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโชคหายเยนะมาผ่านม่านหายเยนะมากำกายบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ I wish everyone healthy and success. Get everything you want that your heart desire. รักนะคะทุกคน I love you. แล้วพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ Bye bye. See you guys next time.